สวัสดีค่ะพบกับ Jinnyelle Diary อีกแล้วนะคะ มาคลิปนี้ไม่ได้ไปทำคลิปเที่ยวนะคะ เพราะว่าเพิร์ทล็อกดาวน์อยู่ก็เลยมีเวลามาทำเกี่ยวกับเรื่องแต่งหน้าแล้วก็เรื่อง skincare หัวข้อวันนี้ก็คือจะแต่งหน้ายังไงให้ได้ dewy skin หรือว่า dewy look นะคะเนี่ยผิวธรรมชาติผิว glow ทำยังไงให้ได้ลุคนี้นะคะ เดี๋ยวจินจะพาไปดูกันค่ะว่าทำยังไง โอเคค่ะ ตอนนี้พร้อมละ หน้าสดนะคะ จะเห็นว่าจินเป็นคนไม่มีปัญหาสิว นะคะ แต่ว่า ช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยบางทีผิวจะแห้ง รวมถึงปากก็จะมีสีคล้ำด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นการที่จะได้ ผิวแต่งหน้าที่เป็น glass skin หรือว่า dewy skin เนี่ยมันอยู่ที่การเตรียมผิวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นขั้นตอนว่าจินทำยังไงในแต่ละขั้นตอน เพราะว่า ผิวหน้าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าสมมติคุณเป็นคนผิวหน้าแห้งเนี่ย คุณต้องเติมน้ำในผิวที่เขาพูดกัน hydration เนี่ยสำคัญมากนะคะ ใช้ moisturizer ที่มีคุณภาพดีนะคะ หรือแม้แต่คนที่มีผิวผสม คุณก็ควรที่จะใช้ moisturizer เพื่อเติมความชุ่มชื้นในผิวนะคะ เพราะไม่งั้นหน้าคุณจะยิ่งผลิตน้ำมันออกมา ทำให้ผิวของคุณหลังจากที่แต่งหน้าแล้วมันจะออกมาเป็นแบบมันมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจินจะพาไปดูในแต่ละขั้นตอนว่าจินทำยังไงบ้างนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ ตัวนี้เป็น Missha Time Revolution The First Treatment Essence นะคะ ตัวนี้ BA ที่ร้านขายเครื่องสำอาง เกาหลีญี่ปุ่นเขาแนะนำมานะคะ แต่ว่าจินว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเทียบ เกี่ยวกับเรื่องของความให้ความชุ่มชื้นน่ะ ตัวก่อนจินใช้ลังโคม เดี๋ยวจะใส่รายละเอียดให้ดูนะคะ ว่าตัวไหน ตัวนั้นเนี่ยของลังโคมอ่ะน่าจะดีกว่าในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้น ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจินจะลงให้ดู คนอื่นอาจจะใช้สำลีเนาะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยว่าคุณจะใช้แบบไหน แต่ว่าจินชอบใช้กับอุ้งมือ แล้วก็วนๆๆในมือนิดนึง แล้วก็ทำอย่างนี้ หรือบางทีนะ อย่างนี้นะคะ ทั่วคอไปเลย
บำรุงไปด้วยเพราะว่าส่วนผสม ของโทนเนอร์หรือว่า essence พวกนี้เขามีส่วนผสมที่ดี หรือบางทีฉันก็ใช้มือตบเลย เพราะว่า แต่ว่าคุณใช้แค่2นิ้วนี่นะอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อให้ระบบสั่นสะเทือนที่เราเนี่ยแต่อย่าตบแรงมากนะคะ ก็นี้แล้วก็ดันขึ้น
ไหมตอนนี้เราจะรู้สึกว่าเนี่ยมันส่วนผสมเนี่ยมันเข้าไปในผิวละซึม เรามาดูตัวเซรั่มต้องลง เทคนิคในการลง skincare นะคะ ต้องใช้ลงส่วนผสมที่มีเป็น liquid หรือเป็นน้ำที่แบบ มีความเขาเรียกว่าอะไรไม่ข้นอะเป็นตัวน้ำเนี่ยก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญต้อง จินก็เลยจะลงเซรั่มก่อนตัวนี้เลย ตัวนี้ Ordinary Hyaluronic Acid นะคะ ตัวนี้จินใช้มาหลายขวดแล้ว ราคาแค่ 12.90 Australian dollar เองนะ ไม่แพงเลย แล้วก็เป็นคล้ายๆแบบสามัญประจำบ้านอะคือต้องมีเห็นไหมเนี่ย ใช้เกือบหมดละ เนี่ย ไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ย
คือแบบ แล้วก็ มันเป็นหัวแบบนี้เนาะ เนี่ยคุณก็ใช้ประมาณเม็ดสองเม็ด โอเค เสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุนที่อุ้งมือนิดนึง จัดเลย
คือบางทีในการลง skincare นะคะ ถ้าคุณลูบลูบอย่างเงี้ย บางทีส่วนผสมมันติดไปที่อุ้งมือหมดเลย มันไม่ได้ซึมเข้าไปในผิวหน้าเลย เราต้องคอยเช็คด้วยว่า skincare เนี่ยมันซึมเข้าไปในผิวไหมเห็นไหมคะ เพราะว่าแค่เทคนิคเล็กน้อยในการลง skincare ก็มีส่วนสำคัญนะคะ ในการที่จะทำให้แต่งหน้าออกมาเป็น dewy look ได้อะค่ะ ต่อไปนะคะ ลงเซรั่มเรียบร้อยแล้ว เราไปตามที่มอยเจอไรเซอร์กัน ตัวนี้เลย ตัวนี้ Neutrogena Hydro Boost Gel Cream จินใช้มาหลายกระปุกแล้วเช่นกัน ถามว่าชอบไหม มันก็โอเคนะ คือ
มันไม่ถึงกับแบบชุ่มชื้นมากนะคะ แต่ว่าถามว่าถ้าเราจับหน้าเราระหว่างวันเราจะรู้สึกว่าหน้าเราชุ่มชื้นขึ้นระดับหนึ่งนะคะ
นี่นะคะ texture ของตัวนี้มันเป็นเจลครีม ก็คือยังมีความเป็นครีมอยู่ นะ เดี๋ยวกวาดให้ดู ประมาณนี้ เห็นปะ
นี่นะ แล้วก็ คุณก็ใช้ในปริมาณหนึ่งนะคะ ด้วยแต้มแต้มเลย ให้ทั่ว ที่คอด้วยนะ อย่างที่บอกนะคะ อย่าถูปาดปาดไปอย่างนี้นะ
นี่จะรู้สึกว่า สังเกตไหมคือมันซึมเข้าผิวละ แล้วพอเราเติม skincare พวกนี้เข้าไปเนี่ย มันดีขึ้นมากเลย แล้วก็จะแนะนำอีกตัวหนึ่งค่ะ คือถ้าสมมติใครที่ ต้องการจะออกงานนะ แล้วก็อยากจะบำรุงผิวเร่งด่วน จินขอแนะนำตัวนี้เลย นี่ Estee Lauder Advanced Night Repair นะ ถึงแม้มันจะบอกว่า Night Repair จริงๆแล้ว BA เขาบอกว่าคุณสามารถ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ถ้าสมมุติจินจะ ไปออกงานนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะแบบทำยังไงให้ผิวมันดูดีแล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆเนี่ยตัวนี้มันช่วยได้เยอะเลยหรือว่าบางทีคุณมาร์กหน้าไปเลยก่อนที่คุณจะแต่งหน้าเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยนะคะในการที่จะเติมความชุ่มชื้นในผิวเนาะตัวนี้ก็แนะนำนะ แล้วก็ คิดว่าขั้นตอน skincare เกือบใกล้หมดละมาดูแล้วตัวนี้เลย นี่ใช้มาหลายปีมาก Forest Me Kissable Lip Sleeping Pack
ใช้ทั้งวันทั้งคืนจะใช้เวลาไหนกินนอนเที่ยวเล่นคือทาได้ตลอด ลงเลยนะคะหลังจากที่ ทา skincare เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ยังไงให้ทาลิปแล้วไม่แตกคะทำยังไงให้ทาลิปแล้วไม่เป็นคราบคะ ลิปค่ะลิปคุณภาพดีเท่านั้นค่ะที่จะช่วยคุณได้นะคะเพราะว่า ในการขั้นตอนการลงบำรุงผิวแล้วเนี่ยเราต้องบำรุงฝีปากด้วยจะเห็นได้ว่าเห็นไหมช่วงหน้าร้อนน่ะฝีปากถึงจะดำมากเห็นไหม แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้การแต่งหน้าเอาเนาะเสร็จแล้วอันนี้คงเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้าย แล้วก็ตัวหลังจากที่ ใช้มาหลายตัวละ sunscreen จินก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทน Neutrogena Ultra Sheer Dry Touch Sunscreen SPF 50+ นะคะก็คือด้วยความที่เพิร์ธอากาศร้อน เผาไหม้
คือร้อนมากๆการที่จินใช้ sunscreen ที่มีคุณภาพเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยเพราะว่าใช้ปริมาณนิดเดียวนะคะจะรู้สึกว่าหน้าเราไม่เป็นฝ้าเนี่ยสังเกตได้ว่าจินจะมีจุดที่ใบหน้าน้อยเพราะว่าจินจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การลง sunscreen มากๆนะคะ
แล้วก็จากเทคนิคอันนี้เพิ่งดูคลิปน้องฉัดมาเขาบอกว่าปริมาณของหน้าคนแต่ละคนเนี่ยคุณไม่ต้องใช้เยอะหรอกนะเนี่ยข้อนิ้ว แค่นี้พออาจจะใช้เยอะกว่านี้แต่อย่าใช้หนามากกำลังดีเนี่ย เห็นไหมจิงก็เติมให้ทั่ว แล้วก็ padding motion อย่างนี้นะคะ ในส่วนของเรื่อง primer อันนี้เป็น2ตัวที่ใช้อยู่นะคะตัวแรกก็คือ Estee Lauder The Mattifier Shine Control Perfecting Primer and Finisher อันนี้ โอเคนะคือถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านอะใช้แล้วไม่พลาดแล้วก็คุมมันได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าหน้าหนาวเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยแต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยยากนิดนึงที่จะคุมมัน นะคะส่วนในเรื่องของตัวนี้อันนี้ได้มาจากร้าน ขายเครื่องสำอางเกาหลีญี่ปุ่นนะคะ ชื่อว่า Artless Glow Base SPF 50 plus PA บวกบวกบวก Helmish นะคะ ด้วยความที่2ตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ primer เหมือนกันแต่จุดประสงค์ต่างกันตรงที่ ตัวนี้จะให้ความ glow มากเลย จินจะใช้นิดนึง ใช้นิดเดียว พอละแค่เนี้ย เพราะว่า
หน้าร้อนเนี่ยมันถ้าคุณใช้เยอะอะหน้าคุณจะแบบฉ่ำวาวไปทางมันเลยนะ เพราะว่าคนเกาหลีอะเข้าใจว่าเขาเป็นเมืองหนาวเนาะแล้วก็อากาศเขาค่อนข้างที่
หายไปแป๊บนึง ถ่ายวิดีโอจนแบบว่ากล้องร้อนนะคะ ไม่เคยถ่ายนานขนาดนี้ติดต่อกันหรือเปล่านี่อ่ะมันขั้นตอน primer นะเนี่ย ลงประมาณนี้ที่บอกไปเป็น primer 2ตัวที่ให้เห็นแล้วก็ ผสมกัน คือจินจะเน้น มีความใช้ control นะของ Estee Lauder น่ะ แล้วก็อยากจะลงความ glow นิดนึง อะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบ ดูผิวธรรมชาติ
ความ glow เนี่ย มันทำให้ผิวมันดูธรรมชาติมากกว่า matte เนาะแต่ในความที่แล้วแต่ผิวของคุณด้วยว่าเป็นแบบผิวผสมหรือผิวมันเนี่ยถ้าคุณใช้พวกที่มี shimmer หรือว่า glowing พวกนี้มันอาจจะทำให้หน้าคุณดูมันได้นะ
นะ แล้วก็ หลังจากที่ดูหลายๆวิดีโอของ Beauty Blogger ท่านอื่นๆนะคะ เขาบอกว่าหลังจากที่คุณลง primer แล้วเนี่ย ควรจะรอสัก 1-2 นาทีให้แบบ primer มันเซ็ตเข้าผิวนะคะ เนี่ย โอเค ไปลง ผิวกันนะ ตัวนี้เป็น MAC Studio Fix Fluids SPF 15 นะคะ จินลองรองพื้นมาหลายยี่ห้อมาก อยากจะบอกเรื่องนี้ว่า
ไม่ว่าคุณจะไปตาม beauty blogger คนไหน หรือว่าช่างแต่งหน้าระดับโลกคนไหนว่าเฮ้ยรองพื้นตัวนี้มันดีมากแล้วราคาก็สูงมากราคาถูกมากแล้วก็ดีมาก
คือมันบอกได้ยากมากว่าใช้ดีสำหรับหน้าคนอื่นแล้วจะดีกับเรา จินใช้มาหลายยี่ห้อมากเกี่ยวกับตัวรองพื้นเนี่ย แล้วจินก็มาจบตรงนี้ เพราะว่า ด้วยความที่อายุเราเยอะขึ้นเนี่ย เราไม่อยากแต่งหน้าให้มันดูหนาแล้วมันดูเหมือนแต่ง ก็เลยเป็นจุดประสงค์ในการทำคลิปนี้นะคะ เพื่ออยากได้ everyday look เพราะฉะนั้นในการลงรองพื้นเนี่ยคุณต้องเลือกด้วยว่าวันนี้คุณจะลงรองพื้นตัวไหน ปกปิดแค่ไหนนะคะสำหรับจินที่ไม่มี ปัญหาเรื่องสิวหรือว่าต้องกลบใช้คอนซีลเลอร์ปิดมากเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าในการใช้ตัวนี้มันจะเป็น medium to full coverage เพราะฉะนั้นเวลาลงสำหรับ everyday look เนี่ยลงชั้นเดียวก็พอเนาะ แล้วก็วิธีลงก็คือลงหลังมือก่อนนะ ลงหลังมือก่อน อู้ตายแล้ว ยังไม่มีหัวปั๊มนะ เสร็จแล้ว ก็เกลี่ยนิดนึง เกลี่ยนิดนึง จินจะใช้แปรงก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกลงไปเลย1ชั้น
แม็กตัวนี้คือไม่ต้องใช้เยอะเลยนะ ใช้นิดเดียวก็คุมหน้าแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะให้ความ dewy look ได้อยู่อะถ้าคุณ เห็นไหมเนี่ย ถ้าจินใช้แปรงเห็นไหมคะว่า พวกคือมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าใช้ หลุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แต่งหน้าไปนะคะ ที่คาดผมหลุดนะคะ แต่ไม่เป็นไรอะ Show must go on ต่อไป เนี่ย ใช้นิดเดียวก็คุมละ การที่ลง1ชั้น1 layer เนี่ย ก็เพียงพอสำหรับ everyday look แล้วนะคะ แต่จะลงมากลงน้อยเนี่ย แล้วแต่ระดับการปกปิดของคุณเลยว่าต้องการปกปิดแค่ไหนนะ ที่คอด้วยสำคัญมาก
ไม่มีแล้วว่าเธอดีนะ ได้อยู่นะเนี่ย เนี่ย ก็คือ โอเคแล้วในระดับหนึ่ง
จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ยก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ แต่สำหรับ everyday look วันนี้จินอยากจะไปเบาๆแบบนี้1ชั้นพอ โอเคนะ อ่ะ รองพื้นเริ่มเซต ถ้ารู้สึกว่าต้องจำเป็นที่จะใช้ฟองน้ำในการ ทำให้รองพื้นมันแน่นเข้าไปอีกนะคะ ก็ใช้รองฟองน้ำเนี่ยกดเข้าไป ที่หน้าได้นะ มันก็จะช่วยให้รองพื้นเนี่ยติดหน้ามากขึ้นนะ เดี๋ยวหลังจากที่เราลงตรงนี้เสร็จเนี่ย ถ้าคนที่เป็นหน้ามันมากๆเนี่ย จินจะแนะนำให้ใช้ สำหรับ ช่างแต่งหน้าบางคนเขาอาจจะใช้ translucent powder นะ แต่จินก็ชอบใช้แป้งพับได้ ถ้าคุณยังรู้สึกว่ามันๆก็ ใช้หัวแปรงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยโอ้เนี่ยใช้เยอะแล้วเนี่ย ตัวนี้เป็นของ Too Faced Born This Way นะคะ Multi Use Complexion Powder สี Natural Beige อันนี้เป็นสีสำหรับหน้าร้อนของจินนะ แล้วก็คุณใช้แปรงเนี่ย แตะเบาๆ แล้วก็ นิดนึง เพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไรอะตัว Foundation ที่มันเริ่มจะแบบ เห็นไหมมันจะเริ่มวาวหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันแบบนิดนึง เซต อาจจะไม่ใช่ setting powder นะคะ เป็นแค่แบบเอาแป้งความเป็นแป้งเนี่ย matte เนี่ยลงไปในหน้านิดนึง แล้วก็ก่อนที่เราจะลงตัวอื่นนะคะ ให้ใช้ setting spray อันดับแรก ชั้นแรกก่อนเลย ตัวนี้เป็นตัวนี้ Urban Decay All Nighter Makeup Setting Spray Long Lasting โอเคนะ ที่ใช้มาประมาณ 2-3 อาทิตย์ ฉีดไป ทำให้เครื่องสำอางติดทนนะจินว่าคือ รู้สึกว่าประทับใจเลยตอนที่ แต่งหน้าครั้งที่แล้วไปทะเลแล้ว กลับมาถึงบ้านมันก็ยังอยู่อ่ะมันดีอ่ะแต่เนี่ยเห็นไหมเราลงลิควิดไปที่หน้าแล้วเนี่ยพยายามรอให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วค่อยเติม แต่งหน้าในขั้นตอนอื่นต่อเนาะ ต่อไปเป็นในส่วนของอายแชโดว์นะคะวันนี้จินจะใช้ตลับนี้เลย Too Faced Sweet Peach ตัวนี้บอกเลยว่าโอ้โห คือ love มากคือใช้หลายอย่างมากของยี่ห้อ Too Faced นะคะคือแบบสีมันดีอ่ะคุณจะใช้งานแต่งงานลาดงานหลวงงานอะไรตลับนี้เอาอยู่คือมันมีสีที่แบบน่ารักน่ารักคุณจะแต่งเป็น smoky eye everyday look ได้หมดนะแล้ววันนี้จินจะแต่ง everyday look นะ สีมันก็เดี๋ยวจะมาลงสีแรกเลยก็คือ สี Just Peach นะคะแล้วก็สี Candied Peach นะผสมกัน คือตัวนี้มันจะให้ความสว่าง ของดวง
ตาได้ชัดแล้วสีมันชัด pigment มันดีมากอะทุกคนคือแบบจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี่ยเห็นไหมลงนิดเดียวนะเนี่ยแตะเบาๆเนี่ยสีติดแล้วอะ คือ
เป็นความรู้สึกว่าใช้บางยี่ห้อแล้วแบบเฮ้ย แตะแล้วสีมันไม่ชัดอะแล้วมันแบบไม่ได้อะ ใช่ไหม แล้วมันแบบว่าก็ต้องแก้แล้วแก้อีกก็ไม่โอเค ทาเลยนะคะทาให้รอบดวงตาไปเลย
นะ ความใกล้เคียงกันแล้วไหม ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราลงสีสว่างนะคะนิดนึงทางนี้
แล้วก็ ด้วยความที่จะเป็นคนชอบลง bronzer อะคือมันติดอะคือรู้สึกว่าเฮ้ย bronzer มันดีจริงๆอะตัวนี้เลยนะคะของ MAC คือสีมันแบบ มันมี shimmer มันดูผู้ดีมันแบบแล้วมันใช้กับตาได้ด้วยอันนี้เรียกว่า Give Me Sun นะคะ Mineralize Skin Finish Natural นะ ตัวนี้เราไม่ต้องเราเป็น everyday look นะคะไม่ต้องเน้นในเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะคัดเบ้าตาน่ะ
ต้องมากก็ได้นะ ก็เห็นไหมตรงหัวตานิดนึง ให้มันดูเป็นธรรมชาติ คือพยายามจะให้ดูเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ลง แบบอายแชโดว์หนักๆทุกคนแล้วก็
ใช้ตัวเนี้ยลงไปรอบตานี้ด้วย ไป ประมาณนี้นะคือ bronzer ตัวนี้ใช้ได้หลายอย่างใช้ทั้งแก้มได้ทั้งตานะคือให้สีมัน match กันอะ เนี่ยก็ลาก สีด้านบนเนี่ยเห็นไหมเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้ ก็คือ เดี๋ยวจินจะมาใช้ตัวนี้นะ Puree นะคะสีน้ำตาล ตรงนี้ นิดนึงตรงหัวตา อ๋อ sorry ค่ะตรงหางตา <laughs> เห็นไหมเนี่ยแต่นิดเดียว คือแบบเฮ้ยติดแล้วอะคือแบบไม่ต้องเยอะอะคือ มันโอเคอะเนี่ย แล้วสีมันเหมือนจะอ่อนนะ เนี่ยตัวเนี้ยชัดไหม แต่แบบพอลงจริงแล้วแบบ สีมันเข้มนะทุกคน อย่าลงเยอะ อย่ามือหนัก pigment ของเขาดีจริงๆยี่ห้อเนี้ยใช้หลายอย่างมาก แบบมาตายกับยี่ห้อนี้หมดไปหลายเหมือนกัน แล้วก็ใช้ blending brush ปัดขึ้นไปนิดนึงให้สีมันแบบเข้ากันหน่อย อ่ะก็จะไม่หนักไม่คัดเบ้านะ แต่ก็ can't help it นะ มาเดี๋ยวลงสีนี้นะคะ Caramelize ตัวนี้ ลงนิดนึง ตรงนี้สร้าง definition นะคะ ให้มันดูแบบ ก็เนี่ยนะ คัดเบานะ ว่าจะไม่คัดแล้วก็นิดนึงนะ ตรง
ต้องหางตานะ นะคะนิดนึง เวลาแต่งตาลืมตานะคุณ ไม่งั้นนะก็ไม่เห็นนะคุณว่าแต่งแล้วเป็นยังไงนะ เห็นไหมมันจะดูมีมิติขึ้นมานิดนึง ไม่ได้ลุกนะแม่ยังไม่จบเลยนะอายแชโดว์เนี่ย โอเคอะโอเค
ใช้ที่เหลือ ลงมาใต้ตาได้ นะ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปไปเขียนคิ้วกันนะ เขียนคิ้วนานนิดนึง เดี๋ยวเขียนคิ้วเสร็จแล้วกลับมาใหม่ดีกว่า บ้านมีหลังคาแล้วมีคิ้วก็มีหลังคาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ ทำไมข้างบ้านเปิดเพลงดังจังอะ ตายแล้วจะเข้ากล้องไหม ก็เดี๋ยวเรามาจะกลับมาที่คิ้วต่อได้นะ เดี๋ยวตอนนี้จินจะไปอายไลเนอร์ ตัวนี้เป็นของ Flawless Me เหมือนกัน นะคะ ตัวนี้ใช้มานาน love มาก แล้วก็ดีมากนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้า การันตีเขียนก็ง่ายนะ อุ้ยนิดนึง ลง everyday look อะค่ะ ไม่ต้องเขียนหางก็ได้นะ เพียงแต่ ด้วยความที่หน้าเอเชียหรือว่าแบบตายแบบจินนะ เป็นแบบเดี๋ยวรอไปแป๊บนึงนะ ให้มันแห้งก่อนนะ อายไลเนอร์เริ่มแห้งละ ด้วยความที่เราหน้าเอเชียแบบนี้นะคะ การที่กรีดตาเนี่ย แบบ ไม่ตวัดหางขึ้นไป มันจะทำให้เราตาเราดูใหญ่ขึ้นเห็นไหมดูแบบมันเริ่มมาละ มันเริ่มมาละ มันได้ละ แล้วก็เดี๋ยวจินจะดัดขนตานะ ซื้อที่ดัดขนตามาใหม่แล้วรู้สึกว่าแบบ มันแบบ ไม่ค่อยดีเลยอะ
เลยต้องควรลูกตาหนังตานิดนึงนะเสร็จแล้วนะคะ
ตัวนี้ก็ชอบมากเลยได้เป็นของแถมมาของ Estee Lauder เป็น Estee Lauder Sumptuous Extreme โอ้ฉันออกเสียงถูกไหม เนี่ยแพ็กเกจมันหรูหรามากเลยนะ แล้วก็ ปัดง่าย ปัดแล้วดูยาวดีอะ
ชอบ ก็นี่นะ ลงไปเลยหนึ่งขั้น เห็นไหมพอเราปัดขนตาแล้วมันก็จะมีอะไรอะไรมากขึ้นนะ เห็นไหมคะ
โอเค เดี๋ยว มีคนถามหลายคนมากว่าจินจะติดขนตาวันนี้ มีคนบอกหลายคนว่าติดขนตาทำไม everyday look แต่จะบอกเลยว่าการติดขนตามันเปลี่ยนชีวิตคุณมากนะคะ แล้วก็ มันทำให้ตาหวานขึ้น มันทำให้ชีวิตมันดีขึ้น เดี๋ยวจะทำยังไงก็คือเทคนิคเนี่ย มีหลายคนบอกว่า
ติดไม่เป็นค่ะติดไม่เป็นทำยังไงดีคะทำยังไงให้มันติดง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคือจะบอกว่าติดขนตาช่วงไม่มีใครที่จะเป็นเลยนะคะแต่มันมีเทคนิคตรงนี้นะ
จินใช้ของนี่เลย On Baby Lashes 3D Silk Lashes นะคะ รุ่น Natural ตัวนี้เพิ่งสั่งมาไม่นานมากเดือน2เดือนก่อน love มาก คือสมชื่อมัน Natural ก็จะแนะนำว่าให้ติดกาวที่ขนตาก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ในการติดขนตาอย่า ทากาวแล้วก็ติดลงที่ตาเลยเนี่ย มันเลอะแล้วมันขยับแน่นอน โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยนะคะ มันจะเห็นไหมเนี่ย ก็คือ ทาหนาในระดับหนึ่งเลยอะแล้วก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวจิจะทำอีกข้างหนึ่งนะ ทากาวที่ขนตาแล้วนะ ทั้งสองข้างนะคะ แล้วจินจะวางพักไว้แป๊บหนึ่ง ในขณะที่เรารอ ขนตานะ เราจะไป contour กันนิดนึง อย่างที่บอกจินเป็นคนชอบใช้ bronzer มาก อ้าวหา bronzer ไม่เจอ เอานี่ไง ก็ มีคนบอกว่าใช้ bronzer ใช้แปรงแบบไหนคะ ใช้แบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่า ในขณะที่มันเป็นหัวแปรงเนี่ย แต่ว่าลักษณะการ pat นะอย่าแบบฟุ้งมากเหมือน blush on นะคะ ก็เริ่มทำอย่างนี้ก็ได้ แต่อยู่ใต้แก้มนะ ทำให้มันอยู่ใกล้ ตีนผมเราเท่าที่ทำได้นะคะ ข้างนึง เห็นไหม ให้มันดูเหมือนแบบ แต่อย่าอยู่เหนือแก้มนะคะ ประมาณนี้ ก็ ที่เหลือ จะขอแนะนำตัวนี้นิดนึงของ MAC นะคะ MAC Powder Kiss Liquid Lip Color แต่เขาบอกว่าเอามาทาแก้มได้ จัดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม มันเป็นแบบเนื้อมูสนะ แล้วเราใช้ ตัว sponge นะคะ
แทะไปเลย รอดหรือร่วงใช่ไหมมันจะ ดูเป็นธรรมชาติอะทุกคนแล้วมันจะเกลี่ยง่ายมากคือเขาเคลมว่ามันสามารถเอามาทาแก้ม แล้วก็เอามาทาปากได้ดูสิ
ธรรมชาติหรือยัง เห็นไหม เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้ว นี่ สี โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ขนตากันนะ เพราะว่าเราลงสีแก้มไปหนึ่งชั้นละ เดี๋ยวเราจะติดขนตากัน ทุกคนดูดิ เนี่ยติดขนตาละ เห็นไหม ถ้ากาวมันได้อะมันจะติดง่ายมากเลยอะคือมันไม่เยิ้มแล้วอะเห็นไหม ดูความแตกต่างข้างที่ติด ข้างไม่ติด เห็นไหม มันดูธรรมชาติมาก แต่ตามันจะดูหวานขึ้นอะทุกคน เห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวจินจะติดอีกข้างหนึ่งนะ อ่ะ ขนตามาละ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่แก้มอีกนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้สียังไม่เจ็บพอ Everyday look นะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองจะลงหนักอีกแล้ว ช่วยไม่ได้นะ ก็นี่ตัวนี้เลยหน้า Deep Throat นะ คือถาม BA เขาว่าอยากได้รุ่น Orgasm แต่ว่า shimmer ไม่เยอะ มีตัวไหนแนะนำบ้าง เขาก็แนะนำตัวนี้มา นี่บอกเลยว่านา packaging นะ คือแตกตลอดอะแตกทุกอัน แต่ก็ซื้อตัวนี้นะคะ นี่ สีค่อนข้างที่จะเหมือนตัว Orgasm มาก แต่ว่า shimmer น้อยกว่าไหม ก็ไม่เป็นประกายเท่าไหร่ แล้วก็แตะเบาๆ ถ้าเราอยากได้ลุคที่ ดูธรรมชาติเราต้อง แถบตรงนี้นะ ประมาณตรง ใกล้ๆจมูกตรงนี้นะคะ มันก็ จะดูเหมือนแบบเฮ้ย เหมือนทาแก้มแต่ไม่ได้ทาอะไรอย่างเงี้ยหรอ ประมาณนี้ เห็นไหมมาละหน้ามาละ โอเค ใกล้เสร็จแล้วนะ เป็นไง everyday look ไหม ดูแบบ everyday ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงที่ปากกัน เนี่ย พอลงปากแล้วมันจะครบมากขึ้นนะคะ แล้วจินจะกลับมาใช้ตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เป็นสีเรื่อง Mullet Over นะ แล้วเวลาทาเราก็ ลงมาเลย อันนี้ แล้วก็ใช้นิ้วแตะนิดนึง เขาเรียกว่าทาแบบ ombre นะคะ ที่เขาฮิตกัน คือถ้าเราเขาบอกว่าถ้าเกิดเราทาไปเลยอะ่ะ มันจะดูแก่ เพราะว่าสีมัน matte เนาะ เราแบบอยากจะให้มันดูอะไม่ matte มาก แล้วก็เนี่ยใช้นิ้วแตะๆเนี่ยมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมากขึ้น เสร็จแล้วมาใช้ตัวนี้ของสี ของนารีนะ ไม่รู้ชื่อนารีหรือเปล่าสี S03 แตะไปที่ข้างในปากนิดนึง มันเป็นออกสีแดงกำมะหยี่เหมือนกัน แล้วการที่อ่ะเนี้ยมีสองสีผสมกัน มันจะดูธรรมชาติมากขึ้น เป็นไงคะทุกคนลุคนี้ดูธรรมชาติไหมคะ Everyday Look แล้วก็โปรดติดตามชมแล้วก็กด subscribe ให้จินด้วยนะคะ ถ้าชอบลุคนี้หรือว่าอยากเห็นลุคอื่นๆต่อไป ขอบคุณมากค่ะ